หนวดขึ้นไวมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาโกนหนวดด้วยเครื่องโกนหนวดไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับผมซึ่งมีหัวให้เปลี่ยนทั้งหมด สาม หัวนะครับ รุ่นนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ เราก็แค่สไลด์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวเครื่องก็จะทำงานนะครับโกนหนวดได้เลย อ่ะโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับการโกนหนวดนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนหัวเป็นแบบกันจรบ้างนะครับผมเราก็บิดนะครับปึ๊บแล้วก็เอาหัวกันจรนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะใส่ที่ตัดขนจมูกนะครับ อันนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปได้เลย ใช้แรกๆอาจจะรู้สึกจั๊กจี้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวสักพักก็ชินนะครับ ก็แหย่เข้าไปได้เลยนะครับ จะรู้สึกฟินๆหน่อย ซึ่งหัวใบมีดนะครับ สามารถถอดไปล้างน้ำได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพด้านในของใบมีดนะครับ สามารถถอดออกไปล้างได้นะครับผม เราสามารถล้างน้ำเปล่าได้เลยนะครับอ่าเพียงเท่านี้ก็กลับมาสะอาดเหมือนเดิมแล้วนะครับ โดยที่โกนหนวดรุ่นนี้นะครับ สามารถใช้แบตเตอรี่ได้นะครับ เราก็นำสายชาร์จ ซึ่งหัวเป็นแบบไมโครนะครับ มาเสียบชาร์จที่ตูดได้เลยนะครับ ไฟสถานะการชาร์จก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ หน้าของเราก็กลับมาสะอาดใสเหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเครื่องโกนหนวดแบบนี้นะครับ สามารถแตะไปดูลิงก์ที่ตะกร้าเหลืองได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับผม ได้เซตนี้ไปเลยนะครับ